การเลี้ยงปลาด้วยจุลินทรีย์นะครับเป็นเทคนิคใหม่ในการเลี้ยงปลานะครับ ซึ่งทำให้น้ำมีคุณภาพดีปลามีการเจริญเติบโตดี แล้วก็ช่วยลดค่าอาหารได้ด้วย ภาควิชาประมงคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ ได้ทดลองนำระบบนี้มาใช้ในการเลี้ยงปลานิลแล้วก็ปลาดุกนะครับ พบว่าปลามีน้ำหนักดี แล้วก็การจัดการค่อนข้างสะดวก การเลี้ยงปลาระบบ biofloc เนี่ยมันเป็นยังไงอะครับ
ก็จะเป็นการเลี้ยงปลาระบบปิดนะครับ โดย หลักการก็คือ จะเป็นการประหยัดน้ำนะครับ ก็คือน้ำเนี่ยเราจะ ได้เปลี่ยนถ่ายออกน้อยนะครับเพราะว่าของเสียที่ปลาขับถ่ายออกมา แล้วก็เศษอาหารที่เหลือ มันจะ มีแบคทีเรีย นะครับ ที่เราเตรียมระบบฟอกเนี่ยมันจะย่อยสลายพวกของเสียเนี่ย ให้เป็นตะกอนฟอกที่ตามตามที่เห็นนั่นแหละนะครับ แล้วทีนี้ ตะกอนฟอกตัวนี้นะครับ ปลาเนี่ยมันสามารถที่จะกินเข้าไป ได้อีกทีหนึ่งนั่นก็นำไปสร้างเป็นเนื้อได้อีกนะเพราะฉะนั้นระบบนี้ก็จะหนึ่งประหยัดน้ำ นะครับสองประหยัดอาหาร สามก็คือประหยัดแรงงานนะครับ เราสามารถที่จะใช้ คนอาจจะหนึ่งหรือสองคนในการจัดการ ในเรื่องการ ให้อาหาร นะครับ การ จับปลาเนี่ยง่ายนะครับอันนี้ถ้าเราจัดระบบดีๆ เราสามารถที่จะเลี้ยงแบบหมุนเวียนก็คือ ลงไปทีละชุดละชุดละชุดถังนี้โตขึ้นจำหน่ายจำหน่ายจำหน่ายแล้วก็ หมุนเวียนกลับมานะครับ แล้วก็ระบบนี้ เรื่องเรื่องโรคเรื่องโรคของปลาเนี่ย ก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับว่ามันเป็นระบบปิด เราไม่ได้มี น้ำจากภายนอกเข้ามาเพราะฉะนั้นเชื้อโรคอะไรต่างๆเนี่ยพวก พยาธิพวกเชื้อโรคเนี่ย ก็จะคือคือไม่มีเลยนะครับ ตั้งแต่เราเลี้ยงมาเนี่ยปัญหาตัวนี้ก็จะไม่มี ครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้อง อ มีความพร้อมก็คือเรื่อง เพราะว่ามันเนื่องจากมันอยู่ในระบบปิดนะครับ แล้วก็ปลาค่อนข้างจะแน่นนะอย่างเช่นถังเนี่ยเลี้ยงปลาเป็นพันนะครับ ในขนาดที่พื้นที่ขนาดนี้เพราะฉะนั้นเรื่อง เรื่องลมออกซิเจนเนี่ยสำคัญ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีออกซิเจนให้ตลอดนะตอนนี้เราก็จะใช้ปั๊มลมแล้วก็ เป็นหัวทรายนะครับอย่างที่เห็นเนี่ย ครับแล้วก็เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะกรณีที่ไฟดับก็มีเครื่องสำรองไฟ นะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับ ต้อง ก็มีอากาศให้ตลอดนะครับ ให้ตลอดส่วนเรื่องน้ำ เรื่องน้ำเนี่ยเราก็จะต้องมีสำรองไว้นะฮะกรณีที่บางที มันมีตะกอนฟอกอะไรมากเกินไปเนี่ยหรือคุณภาพน้ำมันเปลี่ยนบางครั้งเราก็ต้องเปลี่ยนถ่ายบ้างนะครับไม่ใช่ได้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเลี้ยงระบบนี้ก็ต้องได้เปลี่ยนบ้างแต่ก็ไม่ได้มากนะครับ เราต้องมีน้ำที่จะสำรองไว้ใช้ เราถ่ายตะกอนออกแล้วก็เติมเข้าไป นะครับแล้วก็ การทำความสะอาดบ่ออะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะ ในส่วนของบ่อเลี้ยงจะมีอยู่หลายลักษณะนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นอันนี้จะเป็นบ่อ ไอ บ่อกลมนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางอันนี้จะอยู่ที่สองเมตรห้าสิบ นะครับปริมาตรน้ำ บ่อขนาดนี้เขาเรียกว่าบ่อขนาด สามพัน ลิตรนะครับแต่ว่าเราใส่น้ำมันก็ไม่ได้เต็มนะก็จะตีสักประมาณสักตีสักน้ำประมาณ สองพัน ลิตรนะครับระดับน้ำ ประมาณนี้ไม่ไม่ได้ขึ้นถึงเต็ม นี่ก็คือประมาณ สองพัน ลิตรนะครับ หรือถ้าเราไม่มีบ่อแบบนี้เราอาจจะใช้เป็นบ่อ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับนั่นจะเป็นบ่อไอเป็นเป็นเป็นถังแบบ สี่เหลี่ยมก็เป็นถังไอ พี วี ซี เหมือนกันพลาสติก พี วี ซี อันนั้นจะขนาดประมาณ พันลิตรนะครับก็คือหนึ่งตัน ปริมาณปลาก็ปล่อยให้สัมพันธ์กับ ปริมาตรของของบ่อเลี้ยงถ้าไม่มีบ่อแบบนี้เราก็อาจจะใช้เป็นบ่อซีเมนต์ก็ได้บ่อปูน ก็ได้เหมือนกันครับ ก็ได้ผลดีเหมือนกันแต่บ่อแบบนี้มันมันมีข้อดีเพราะว่ามันหนึ่งมันเบาทำความสะอาดง่ายนะครับผิวนี่มันลื่น โอกาสที่ปลาจะช้ำอะไรมันก็น้อย บ่อแบบนี้ก็ดี
ในการเริ่มต้นเลี้ยงเราต้องทำยังไงครับผม
ในช่วงเริ่มต้นเลี้ยงเราก็จะต้องเตรียม น้ำก่อนนะครับ ที่จะเตรียมน้ำฟล็อกนี่แหละ ก็จะมีส่วนผสมในการเตรียมก็จะมี แบคทีเรียนะครับแบคทีเรียที่จะมาทำฟล็อกถ้าไม่มีหัวเชื้อแบคทีเรียเราก็สามารถที่จะใช้แบคทีเรียธรรมชาติที่อยู่ตามก้นบ่อนะครับแล้วก็ไปเอาไอ้ดินก้นบ่อที่เราเลี้ยงปลาเนี่ย นะเอามานะครับ มีหนึ่งมีดินก้นบ่อนะครับถ้าเราไม่มีแบคทีเรียสำเร็จรูปสองก็คือ อาหารเม็ดปลาดุกนะครับที่มีโปรตีนประมาณ สามสิบขึ้นนะครับ เป็นอาหารเม็ดปลาดุกแล้วก็มีรำนะครับมีรำ แล้วก็มี ปูนขาวนะครับ ถ้าไม่ใช่ปูนขาวก็อาจจะเป็นโดโลไมต์นะครับหรือว่าซีโอไลท์ก็ได้นะครับ ก็เอาส่วนผสมทั้งหมดเนี่ย ตามตามส่วนผสมนะครับส่วน ส่วนไอ้ น้ำหนักของส่วนผสมเนี่ยก็ขึ้นกับว่าเราเตรียมน้ำกี่ตันนะครับอ่ามันมีสูตรในการผสมอยู่นะครับก็เอาส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยมาหมักใส่ใน ในในถังที่จะเลี้ยงนะครับ ที่เราเตรียมน้ำไว้นะเสร็จแล้วก็เปิด ปั๊มลม นะครับให้ส่วนผสมที่เราเตรียมในน้ำเนี่ยให้มันสลายแล้วก็ จนเกิดไอ้ตะกอนฟล็อกนะครับก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์ นะกว่าที่ น้ำจะใช้ได้ก็คือในช่วงที่เราเตรียมน้ำในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์เนี่ยเราก็ต้องหมั่นเช็คนะครับก็คือ เราจะต้องเช็ค แอมโมเนียนะครับ แอมโมเนียควรจะ ไม่มีในน้ำแอมโมเนียเป็นศูนย์นะครับแล้วก็มี ดี โอ คือออกซิเจนเนี่ย ประมาณสาม หรือสี่ประมาณสี่ขึ้นไปนะครับ สี่ถึงห้าเนี่ย นะครับ แล้วก็ พี เอช นะครับ ก็ควรจะอยู่ระดับประมาณกลางๆนะครับประมาณสัก อยู่ประมาณเจ็ดนะกลางๆอาจจะสัก หกจุดห้า นะครับเจ็ด เจ็ดจุดห้า แปด ประมาณนี้อยู่ช่วงกลางๆนะครับ ก่อนปล่อยปลานะครับถ้าเรายังไม่มั่นใจ เราก็เอา ปลาบางส่วนนะครับสักสองสามตัวอะไรพวกนี้ใส่กรงซะก่อน เอาไว้ในน้ำที่เราเตรียมนะครับปล่อยไว้ประมาณสองสามวันถ้าถ้าปลาสามารถอยู่ได้โดยไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ค่อยเอา ปลาคัดลงนะครับเพื่อความแน่นอน นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเวลาเราไปปล่อยปลาไปเยอะๆนะมันอาจจะถ้าน้ำมันยังไม่ ไม่ไม่ ดีนะครับมันจะให้ปลาเนี่ย ตายเยอะแล้วก็เอาบางส่วนลงก่อน นะ มีประมาณนี้ครับแล้วก็ในช่วงที่เราเลี้ยงเราก็มีการ ควบคุมเรื่องคุณภาพน้ำ นะครับก็มีการเช็คเรื่อง พี เอช นะครับคงเป็นกรดเป็นด่าง นะครับถ้า พี เอช มันลด นะครับ พี เอช ลดก็คือน้ำมีสภาพเป็นกรดแล้วก็เติมพวกซีโอไลท์ บ่อขนาดนี้เราเติม เราเติมปูนขาวหรือซีโอไลท์หรือโดโลไมต์เนี่ยที่สองร้อยห้าสิบกรัม นะครับต่อครั้ง แล้วก็ <coughs> ถ้า ตะกอนมันเยอะเกินไปนะครับที่เราเราเช็คในกรวยถ้ามันสูงมากตะกอนมันเยอะมาก ก็อาจจะมีการถ่ายตะกอนออก แล้วก็ใช้การลักน้ำนะครับดูตะกอนออก แล้วก็เติมน้ำใหม่เข้าไป ครับทีนี้ถ้า ถ้าตะกอนมันน้อยนะครับฟอกมันน้อย แล้วก็เติมกากน้ำตาล นะครับกากน้ำตาลก็เติมอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเหมือนกันเท่ากับซีโอไลท์ หรือบางทีเราส่วนมากเราเติมพร้อมกันก็คือ เราเติมปูน พี เอช ลดเติมปูนขาวเสร็จ นะครับแล้วก็เติมซีโอไลท์ไปด้วยพร้อมกัน นะครับ เป็นการควบคุมเรื่องคุณภาพน้ำอะไรพวกนี้
เรื่องของการเติมออกซิเจนล่ะครับ จะต้องเติมมากขนาดไหนอะครับ
ออกซิเจนนี่เราไม่ได้วัดนะครับ คือเราไม่มีความจำเป็นต้องวัดเนื่องจากว่า มันพออยู่แล้วนะประมาณนี้ที่เห็นเนี่ยนะครับอันนี้เราใช้หัวทรายอยู่ที่ห้าหัวนะครับแล้วก็ ปลามันสดชื่นเนี่ยก็จะถือออกซิเจนมันพอแล้วเราไม่ต้องวัดนะครับ ออกซิเจนเราเราเราไม่ได้วัดนะครับหลักๆก็คือจะวัดแต่พวก พี เอช นะครับมันก็เป็นด่างกับตะกอนฟอกสองสองอย่างเท่านั้นเอง คือยังไงออกซิเจนมันก็พออยู่แล้ว คือถ้าออกซิเจนมันลดเนี่ยปลามันย่อมมีปัญหาแน่ๆมันก็จะลอยตัวลอยหัว นะครับนี้ถ้าไฟดับเราก็เปิดเครื่องสำรองไฟ
เรื่องของการให้อาหารล่ะครับ
ตอนนี้เราให้อาหารแบบให้ให้แบบกินจนอิ่มให้เต็มที่นะครับ ให้วันละสามครั้งเช้าเที่ยงเย็น นะครับให้กินจนอิ่มก็คือ เราจะหว่านไปรอบหนึ่งก่อน นะครับ หลังจาก ถึงบ่อสุดท้ายก็กลับมาดูบ่อแรกมันกินหมดไหมถ้าหมดหว่านอีกนะครับ อ่าแล้วมาดูอีก ถ้ายังไม่อิ่มก็หว่านอีกกินจนอิ่มนะครับแต่ไม่ให้เหลือนะครับ ถ้าเหลือต้องตักออก เพราะว่าถ้าเหลือหนึ่งก็คือมันอาหารทิ้งเปล่า นะครับ จะเสียเสียประโยชน์ไปก็อาจจะให้ให้น้ำมันมันเสียด้วยแต่มันดูแลง่ายครับถ้าเห็นอาหารเหลือมันก็เห็นแล้วก็ตักออกแค่นั้นเอง บางทีบ่อนี้มันมันอาจจะ อิ่มก่อนนะครับบ่ออื่นยังไม่อิ่มแล้วก็ตักบ่อนี้ไปให้บ่อโน้นนะครับอาหารไม่ทิ้งนะครับตักจากบ่อนี้ก็ไปให้บ่ออื่น ก็ไม่ได้เสีย
จากที่ทดลองเลี้ยงมาครับลักษณะของปลาเป็นยังไงบ้างครับที่เลี้ยงในระบบนี้
ปลามันอ้วนนะเพราะว่า มันกินอิ่มตลอดนะครับกินมันกินเหมือนก็คือเช้า กินอิ่มพอถึงเที่ยงมันก็จะกินอีกนะอ้วนนะครับอ้วนสันขึ้น นะครับสันขึ้นแล้วก็ดูลักษณะตัวก็ มันมันคล้ายๆจะตัวมันสั้นนะครับคือมันสั้นอาจจะเป็นเพราะว่ามันอ้วนนั่นแหละมันก็เลยดูสั้นนะครับ บางทีถ้าปลาที่เราเลี้ยงในบ่อดินบ่ออะไรจะเห็นตัวมันยาวๆนะ เป็นเพราะว่านั่นมันมันเพราะว่าบางทีมันอาจจะผอมนิดนึงแต่ถ้าเราดูเนี่ยตักมาดูรู้เลย ปลามันออกจากตัวเป็นป้อมนิดหนึ่ง แล้วก็สันครับข้างบนในสันมันจะใหญ่
ใช้เวลาในการเลี้ยงนานไหมครับในระบบนี้ครับผม
ก็ อายุการเลี้ยงก็ประมาณพอกับเลี้ยงกระชังนะครับ พอกันอย่างปลานิลก็ ถ้าเราเลี้ยงจากปลานิ้วก็สี่เดือนนะครับแล้วแต่เราต้องการไซส์ขนาดไหน ถ้าต้องการไซส์ใหญ่ก็อายุการเลี้ยงก็นานขึ้น นะครับ ถ้าไซส์เล็กก็สามเดือนครึ่งสี่เดือนสี่เดือนครึ่งนะครับ ปลาดุกก็จะโตเร็วกว่าปลานิล นะครับปลาดุกสามเดือนก็ขายได้แล้วนะครับ นอกจากเราต้องการไซส์ใหญ่ก็เพิ่มขึ้นระยะเวลาเลี้ยงไปอีกเป็น สามเดือนจากก็เป็นสามเดือนครึ่งอะไรพวกนี้นะครับก็จะได้ปลาไซส์ใหญ่ขึ้น
สำหรับใครที่สนใจการเลี้ยงปลาด้วยจุลินทรีย์ในระบบ biofloc นะครับ ก็มาดูได้ที่สาขาวิชาประมงคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ